สวัสดีครับโอ๊ย
โอ้ ยหาว
สวัสดี
หาว
หาว นี่นะครับ แม่เนตรนภาพญาแลของเรา นี่นะครับ อันนี้เป็นคำถามแบบว่า ถามแม่หน่อยว่า จุดเริ่มต้นของการเป็นหมอลำของแม่เนี่ย ตั้งแต่ ตั้งแต่ตอนไหน?
ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่
อืม
วงแรกที่ไปอยู่ก็คือวงเพชรเพชรพินทอง
อืม
ต่อมาก็คือวงอ่าอินซี่สารของพอคำเกิงท้องจันทร์
อืม ครับ
แล้วก็เคยไปอยู่ระเบียบนะแต่ไปอยู่แป๊บเดียว
อืม
เพราะว่าตอนนั้นรำยังพอทันเก่ง แล้วก็ไปอยู่พินแคนแดนอีสานของแม่สิริพร
อืม ครับ
แล้วก็ไปอยู่น้องใหม่เมืองชุมแพประสบการณ์แบบล้นมาก
<laughs> อยู่แบบหลายคณะมาก
หมอลำหลายคณะ แล้วก็
จากเอ่อ จากน้องใหม่ไปไหนครับ?
ไปอยู่น้องใหม่สี่ปีอยู่อยู่แม่นางสิริพรน่ะสี่ปี แล้วก็ไปอยู่ประถืมสิบสามปี
อ ม โอ้โฮ
แล้วก็มาอยู่ขวัญใจแฟนๆตลอดชีพ
<laughs> แม่ แม่คิดยังไงกับ กับ กับคนที่เขาบอกว่า เราเต้นกินรำกิน
แม่ แต่ก่อนก็มีคนว่าแม่นะอยู่บ้านน่ะ
อืมครับ อืม
แม่ก็ทีแรกก็น้อยใจอยู่
ครับ
เพราะว่าเราเคยไปเห็นงานโรงงานแล้วพี่น้องพี่น้องแต่ว่า
อืม
งานโรงงานน่ะ สิ้นเดือนมาก็คือค่าอยู่ค่ากินค่าห้องไม่เหลือ
ครับอืมครับ
แล้วก็เลยมาคิด แล้วตัวเองก็ชอบ มีพรสวรรค์ในการร้องการรำไง
อืม อืม
ก็เลยหันหน้ามามาลำ
อืม
เอาจริงเอาจังทางด้านลำเลย
อ
ก็เป็นเวลายี่สิบสองยี่สิบสามปีแล้วที่แม่ลำมา
ื ม อืม
ชอบ โดยส่วนตัวคือชอบ
อืม ก็คือใจมันรักเนาะแม่เนาะ
ใจมันรักมากสองก็คือ ค่าตอบแทนมันมันได้ดี ก็มีแฟนคลับแฟนเพลง
อืม ครับ
เขาให้กำลังใจเรามาเยอะแยะมากมาย
อืม
แล้วก็ไปทำงานโรงงานก็ไม่ได้เป็นกอบเป็นกำแบบนี้
อืม
แม่ภูมิใจมาก
อืม
ภูมิใจมากตรงไหน ภูมิใจมากตรงที่ว่า แม่มีอาชีพเต้นกินรำกิน
ครับ
แต่ว่าแม่สามารถส่งลูกสาวเรียนจบปริญญาตรี
อืม อ
ปริญญาโท
ืม โอ้โฮ สุดยอดนะครับ
ส่งงวดรถสองคัน
อืม
แล้วก็สร้างบ้านสองหลัง
อืม
อันนี้ไม่ใช่โม้ไม่ใช่คุยไม่ใช่อะไรนะ
ครับอืม
คือแบบมันเป็นความภูมิใจแล้วก็ซื้อที่ดิน
อื ม
ซื้อที่ดินอีกสองไแล้วก็ถมที่อีกเป็น
อืม
เฉพาะถมที่นี่ประมาณสี่แสน เพราะว่าที่บ้านแม่น่ะมันเป็นมันเป็นเหวเป็นหลุมไง
อืม อ๋อ ครับ
มันอยู่ในป่าในเขา เนี่ยบอกหัวหน้าอยู่ถ้า ถ้าว่างๆก็ไปเที่ยวเล่นบ้านแม่ได้แบบไปผ่อนคลาย
อืม
นางก็บอก เออเดี๋ยวไป
ไปรีแลกซ์เนาะ
ใช่ไปรีแลกซ์สมองแบบผ่อนคลายไปนะแมน ยินดีต้อนรับก็เลยว่าอย่างนี้
<chuckles> อืม ครับนี่ก็
มีคำถามอะไรอีกคะ
<laughs>
แบบภูมิใจมากกับอาชีพร้องรำแล้วก็ใจมันมากพี่น้อง
ภูมิใจ
ใจมากที่สุด
คือ คือหลาย ๆ คนน่ะเขาจะเห็นว่า หนึ่ง ตอนเนี้ยหมอลำอะได้มาลัยเยอะ
อืม
แต่งชุดสวย ๆ แต่งตัวสวย ๆ เขาคิดว่าเส้นทางหมอลำอะมันสวยหรู แล้วมันสวยหรูจริงตามที่ชุดแม่ไหม ตามมงกุฎแม่ไหม?
ถามว่าสวยหรูไหม ถ้าใจไม่รัก มันก็ไม่สวยนะ มันต้องใจรักด้วย
อืม
แล้วก็ ใจรัก ทนลำบากได้ลำบากนะ
อืม
เป็นหมอลำไม่ใช่ไม่ลำบาก กว่าว่าแม่สีพันเขามาหอดจุดนี่ว่าไม่ธรรมดา
อืม ครับ
แต่ก่อนนี้แม่ก็เป็นตัวเดินตาม
อืม
เดินตามนางเอกพระเอกเขาก็เต้ย เต้ยกับเขากรสองกรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็มาฝึกหัด
เออ
แม่จะเป็นคนที่ว่าย่อยุบ่อยู่นิ่ง เห็นก่อนได้เลิศเลิศม้วนม้วนแม่ก็สิเก็บจดไว้แล้วก็
อืม
ท่อง อ่าไอดอลของแม่คือ น้อยรัชดา พี่น้อยรัชดาที่รำเป็น
อืม
ลีลาวดีอ่ะ
อ๋อครับ
อ่าแล้วรำมวนยังสี่เลย เป็นไอดอลของแม่เลย อ่า แล้วก็จะเล่าความเป็นไปเป็นมาให้ฟังแต่ก่อนพ่อเป็นคอนวอยนะ
ครับ ครับ อืม
ค่าแรงวันละร้อยยี่สิบบาท
อืม
สมัยนั้นน่ะ แล้วแม่เป็นหมอลำ
ครับ
อ่า ก็ค่อยไต่มาไต่มา แล้วทีนี้ ไฟช็อตแก
อืม
แกขึ้นไปต่อหลังต่อหลังล้านนะแม่ แล้วแล้วแล้วไอ้เหล็กเนี่ย
อ๋อ
มันไปปะทะกับสายไฟ สายไฟแรงสูงน่ะ
โอ้โฮ ครับ
แล้วทีนี้แกก็เลยหล่นลงมา
อืม
เก่ง คนเราไม่ถึงคราวตายก็ไม่ตายนะ
หล่นจาก
หล่นจากชั้นห้า
สูง ๆ
ชาติไฟโน่นน่ะ ชั้นห้า
โอ้โฮ
ลงมาใส่ท้ายรถ มันมีท้ายรถไอ้ ท้ายรถขนขนเวทีอ่ะ
เออ ครับอืม
แล้วมันจะยื่นท้ายออกมาใช่ไหม
ครับ อืม
แกหล่นลงมาค้างอยู่ตรงนั้นมาค้างอยู่หันหัวแล้วเนี่ยแตกแตกตั้งแต่นี่เลยยาวเลย
อืม โอ้โฮ
เนี่ย แล้วแล้วแขนขานี่ลวกหมดเลย
อืม อืม
หนังนี่หลุดออกหมดเลยนะเก่ง
โอ้โฮ
จริงๆหนังหลุดออกหมดเลย แล้วก็หัวแตก แต่ว่าแกไม่ถึงคราวตายไม่ตาย
อืม
นั่นแหละ พอเรารักษาตัว หายแล้ว แม่ก็เลยให้เราไปเรียนดนตรี
อืม
นั่นแหละคือ ก้าวค่อยๆก้าวขึ้นมาก้าวขึ้นมา จนมาเป็นอาจารย์นักดนตรี
อ๋อ นะ ก็คือ ก็คือแม่ก็รำ ส่วนพ่อก็เป็นอาจารย์นักดนตรีตอนนี้นะครับ
ใช่ ลำบากมาด้วยกัน
เออ ลำบากมาด้วยกัน
ต้องใจรักด้วย ต้องแบบ
อยาก อยาก อยากให้แม่ฝากถึงเด็กรุ่นใหม่ ถ้าอยากมาเส้นทางอย่างเงี้ย
อ่า ฝากถึงเด็กรุ่นใหม่กะให้มีใจรักหนึ่งแล้วก็มีความอดทน มีความอดทนแล้วก็มีความพยายาม
ครับ
ถึงแม้ว่าเราจะมีพรสวรรค์แต่ว่าเราไม่ไม่พยายามไม่พัฒนาตัวเอง
อืม
ก็กะสิอยู่ซ้ำนั่น
อืม ครับ
สิดีขึ้นกว่าเก่าบ่ได้
เออ
ขนาดแม่เป็นหมอลำมายี่สิบกว่าปี แม่ก็ยังพยายามพัฒนาตัวเองนะ
ครับ
อ่า ผู้ใดเขานั่นแม่ก็สิพยายามยามฟังพยายามนี่ไว้นะ
ก็คือเราก็ยังแบบว่า ยังพัฒนา ถึงแม้อายุไม่ใช่ปัญหาเนาะแม่เนาะ เรา
อายุไม่ใช่ปัญหาค่ะ
ใช่เราพัฒนาทุกวัน
ใจรักมาก
นี่นะครับ แม่เนตรของเรานะครับ
ค่ะ
หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับน้อง ๆ รุ่นใหม่มาก ๆเลย
ต้องแบบต้องมีใจรักแล้วก็พัฒนาตัวเองแล้วก็มีใจรักแล้วก็มีความใฝ่ฝัน
ครับ อืม
อืม อดทน
ครับ อืม
ต่ออุปสรรคทั้งหลายทั้งปวง
ครับ อืม
แล้วก็คำติชมนี่สำคัญ
ครับ
ค่ะคำติชมนี่สำคัญบ่ว่าเขาสิเป็นพระเอกนางเอกหรือตัวโกงหรืออิหยังกะซัง
ครับ
สิมีคนติ
อืม
เราก็ต้องรับ แล้วก็มาปรับปรุงตัวเอง ว่า
อืม
แมนบอที่ที่เขาว่าเนี่ยมันมันแมนบอเออถ้ามันแมนเออกะกะบ่เป็นหยังจังซี่นะ
อื
มันบ่แมนกะบ่เป็นหยังเพราะว่าเฮาเฮาเฮารับได้ทั้งติและชมจังซี่แหมเฮาจะเป็นหมอลำได้โดด
ม อืม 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 นี่นะครับ นี่ปรมาจารย์ของเราแม่เนตรนภา
ค่ะ
พญาแล อ่า แม่ฝากช่องทาง อ่า ถ้า เอฟ ซี อยากติดตามแม่ อะ อย่างเงี้ยครับ ติดตามได้ทางช่องทางไหนบ้างครับ?
ถ้า เอฟ ซี อยากติดตามแม่ก็คือเฟซแม่เนตรนภาพญาแลแล้วก็ทาง TikTok ด้วยนะ เมื่อวานแม่เอาคลิปนั้นลงอ่ะคิดว่าว้ายมันไม่เขาอันว่าเขาเห็นหีหรอบ่
เออ เออ <chuckles>
สองหมื่นกว่าคนดู
เออ นะครับ
YouTube
รวดเร็วมาก
YouTube YouTube ทาง YouTube แล้วก็ทาง
เออ
TikTok
ครับ
ทาง
YouTube ชื่อช่องอะไรคะ
ช่องเนตรนภาพญาแล
อืม นี่
TikTok ชื่อเดียวกันไหมคะ
ชื่อเดียวกัน
ชื่อเดียวกันนี่นะครับ
ใช่
สำหรับคนไหน น้อง ๆ คนไหน จริง ๆ ถ้า จริง ๆ สามารถไปปรึกษาแบบแชตปรึกษาแม่ได้ใช่ไหม?
ปรึกษาได้มีคนบอกให้แม่สอนลำ
อืม อืมเปิดคอร์ส
แม่ก็สอนได้นะ
เปิดคอร์สเลยแม่
แม่ก็สอนได้อย่างลูกๆในวงอย่างเงี้ยใครอยากแบบอยากเก่งอยากแบบ
<chuckles> เออ ครับอืม อืม
เขาก็ทำดีแล้ว แต่ว่าอยากให้ดีกว่าเก่าก็ก็มาหาแม่ได้
ครับ
อย่างน้องบีน้องปีใหม่อย่างเงี้ย
อืม ครับ
ได้แม่พร้อมที่จะสอนที่พร้อมที่จะให้คำแนะนำลูกๆ
อืม
น้องปีใหม่ก็โอเคสวยเสียงดี
ครับ
แต่ว่าการแสดงหน้าเวทียังยังไม่ยังไม่ที่สุด
ครับอืม
ค่ะต้องต้องที่สุดกว่านี้
ใช่
จ้ะ
อืม เนาะ นี่นะครับ คำแนะนำจากแม่นะครับ แล้วก็หลาย ๆ อ่า เขาเรียกว่า <tsk> เขาเรียกว่า ทัศนคติดี ๆ นะครับ
ค่ะ
จาก จากคุณแม่นะครับ ประจำวงขวัญใจแฟน ๆของเรา
สนใจแฟนๆค่ะฝากไว้ในเด้อพี่น้อง
โอเคนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ